เมื่อท่านเริ่มแก่แล้ว จงเตือนตัวเองไว้ด้วย 10 ข้อนี้ 1. หยุดการใช้งานร่างกายที่หนักเกินไป เช่น การอดนอน หรือการทานอาหารที่ไม่ดี ไม่มีประโยชน์ อายุมากแล้ว จงเริ่มกลับมาดูแลร่างกายของเราอย่างจริงจังสักที หมั่นออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะเมื่ออายุขึ้นเลข 5 หมายความว่าร่างกายของคุณกำลังจะร่วงโรยแล้ว ควรหันมาจริงจังกับการออกกำลังกายได้แล้ว 2. หยุดคิดแทนลูกหลาน เราไม่มีทางอยู่ดูแลลูกหลานไปตลอดชีวิตได้ ต้องรู้จักปล่อยวาง ลูกหลานก็มีแนวทางชีวิตของเขา ถ้าไปคิดแทน ทำแทนไปหมดทุกอย่าง คุณเองนั่นแหละจะเหนื่อยไปตลอดชีวิต และยังทำให้ลูกหลานดูแลตัวเองไม่เป็นอีกด้วย 3. หยุดคิดถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ไม่ว่าจะผมหงอกหรือริ้วรอยทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวบอกถึงประสบการณ์ที่คุณได้ผ่านสิ่งต่างๆมามากมาย และที่สำคัญเลยคือ คุณไม่สามารถเลี่ยงมันได้ แต่คุณจงภูมิใจกับมัน และจงเติบโตอย่างสง่าต่อไป 4. หยุดความโมโหที่ไร้เหตุผล ความโลภ ความโกรธ ความหลง ต้องลดลง และคุณธรรม ความสุขุมต้องมากขึ้น แก่แล้วจงคิดให้ได้ว่า อยู่ให้ลูกหลานเคารพรัก ไม่ใช่อยู่ให้ลูกหลานหวาดกลัว จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ อย่าเป็นคนแก่ที่แก่แค่อายุ แต่จงแก่แบบมีคุณภาพ 5. หยุดปิดกั้นตัวเองจากสิ่งใหม่ๆ โลกทุกวันนี้มันไปเร็ว มันอาจจะทำให้คุณพลาดอะไรหลายๆ อย่างไป เพราะการไม่เปิดใจตัวเอง ดังนั้นแค่ลองเปิดใจและเรียนรู้ คุณจะพบว่าโลกมันกว้างกว่าที่เราคิด แม้จะอายุมาก มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ควรรับฟังคนรุ่นใหม่บ้าง จะได้เข้าใจโลกปัจจุบันมากขึ้น 6. หยุดการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ถ้าคุณเริ่มคิดจะเก็บเงินไว้ใช้หลังเกษียณ ในตอนใกล้เกษียณ ดูเหมือนว่ามันค่อนข้างจะสายไปแล้ว ถ้าอายุเกิน 50 แล้ว คุณควรมีเงินสะสมไว้ใช้หลังเกษียณต่อปี บวกไปอีก 10 ปี เช่น ถ้าอายุ 51 ควรมีเงินสะสม 11 ปี ไว้ใช้หลังเกษียณ และอีกอย่างที่สำคัญคือ อย่าคาดหวังอะไรกับลูก เพราะพวกเขาก็มีภาระของเขาเช่นกัน 7. หยุดแคร์ว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง หัวโขนมันอยู่กับคุณได้ไม่นานถึง 10 ปี จงปล่อยวาง จงลดตัวตนลงบ้าง กลับไปหาเพื่อนๆที่ดี ที่จริงใจกับคุณจริงๆ และอยู่ให้ห่างจากคนที่ไม่จริงใจกับคุณ 8. หยุดการทำงานหนัก ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่อายุ 50 แล้วยังไม่ขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร มันหมายความว่าคุณอาจจะไม่อยู่ในสายตาของเจ้านาย เมื่อรู้แบบนี้แล้วก็อย่าใช้เวลาไปกับการทำงานหนักอีกต่อไป จงใช้เวลาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น แต่ถ้าคุณขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร ก็อย่ามัวแต่บ้างาน ควรให้เวลากับครอบครัวบ้าง และอย่าหวังให้ลูกหลานมารับภาระงานต่อจากคุณ ควรปล่อยให้พวกเขาเลือกทางเดินชีวิตของเขาเองดีกว่า 9. หยุดลังเลเกี่ยวกับการหางานใหม่ อายุปูนนี้ควรจะมีงานที่มั่นคง เป็นงานที่คุณรักจริงๆ เพราะถ้างานที่ทำไม่ใช่ตัวตนของคุณ เวลานี้มันก็คงจะช้าเกินไปที่จะไปเริ่มใหม่ ดังนั้นคุณจงทำต่อไป เพราะถ้าหางานใหม่ ควรจะเป็นงานที่คุณอยากทำหลังเกษียณซะมากกว่า 10. หยุดการเล่นอินเทอร์เน็ตที่เกินจำเป็น แก่แล้วควรเริ่มทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันดีกว่า อย่าเสียเวลากับการท่องโลกออนไลน์เกินไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้เลย แต่ต้องจำกัดเวลาเล่น ไม่ใช่เล่นตลอดเวลา เพราะสิ่งเหล่านี้มันล้วนทำให้คุณเสียเวลา คุณจงเอาเวลามาดูแลคู่ชีวิต มาดูแลลูกๆของคุณให้มากขึ้นจะดีกว่า